สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER กับ Onmyoji The Card Game อีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับชิกิงามิใน Classic Pack ที่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคนหยิบมาใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ นั่นก็คือฮันกันนั่นเองสำหรับฮันกันนะครับเป็นชิกิงามิที่มีความสามารถในการที่จะสร้างความเสียหายให้แก่ชิกิงามิศัตรูที่อยู่บน Standby Zone และในส่วนของความสามารถอื่นๆนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาติดตามรับชมในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna let you.
สำหรับชิกิงามิอย่างฮันกันนะครับจะมีความสามารถในการฆ่าชิกิงามิศัตรูที่อยู่บน Standby Zone และด้วยความที่การ์ดแต่ละใบของฮันกันนั้นค่อนข้างเล่นง่าย และเงื่อนไขในการใช้งานไม่เยอะมากทำให้ผู้ใช้หลายคนเนี่ยก็ชื่นชอบที่จะเอาฮันกันไปใช้งานกันนะครับเอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับการ์ดใบแรกของฮันกันกันเลยดีกว่าครับ โดยเรานะครับจะเริ่มกันที่การ์ดชิกิงามิของฮันกันครับ โดยหากฮันกันนะครับสามารถที่จะฆ่าชิกิงามิศัตรูได้เนี่ยจะทำการสร้างความเสียหายตรงเข้าสู่ผู้เล่นจำนวน 1 หน่วย และฟื้นฟูพลังชีวิตอีก 1 หน่วยให้แก่ผู้เล่นฝ่ายเราครับ มาต่อกันที่การ์ดใบแรกของ deck นะครับเป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Blood of Death ครับ โดยหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้วนะครับเราสามารถที่จะเลือกลดพลังโจมตีจำนวน 2 หน่วย และพลังชีวิตอีก 1 หน่วยของชิกิงามิศัตรูได้ 1 ตัวครับ การ์ดใบต่อมานะครับเป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Soul Leaf โดยเมื่อเรากดใช้งานการ์ดใบนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกฆ่าชิกิงามิศัตรูได้เลยทันที 1 ตัว แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าชิกิงามิตัวนั้นจะต้องมีพลังโจมตีน้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 หน่วยครับ การ์ดใบต่อมาก็ยังคงเป็นการ์ด spell นะครับ โดยการ์ดใบนี้มีชื่อว่า Whim of Death ครับ โดยเงื่อนไขในการใช้งานการ์ดใบนี้นะครับก็คือจำเป็นที่จะต้องมีชิกิงามิศัตรูและชิกิงามิฝ่ายเราอย่างละ 1 ตัวอยู่บน Combat Zone ถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่งเมื่อเรากดใช้งานแล้วจะทำการฆ่าชิกิงามิทั้ง 2 ตัวที่อยู่บน Combat Zone ทิ้งครับ โดยการ์ดใบนี้สามารถใช้งานเป็นการ์ดกับดักหรือว่าการ์ด trigger ได้อีกด้วยนะฮะ โดยหากชิกิงามิศัตรูเนี่ยกำลังจะขึ้นมาทำการโจมตีชิกิงามิฝ่ายเราที่อยู่บน Combat Zone เนี่ยก็จะทำการฆ่าชิกิงามิทั้ง 2 ตัวทันทีครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า No Mercy โดยหลังจากที่ฮันกันนะครับอยู่ในร่างฟอร์มนี้หากมีชิกิงามิศัตรูตายเนี่ยจำนวน turn ในการนับถอยหลังการเกิดก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น 1 turn นะครับจาก 3 turn ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 4 turn ด้วยกันครับ การ์ดใบต่อมาเป็นการ์ด Evolve ของฮันกันครับ โดยความสามารถของฮันกันร่าง Evolve นะครับก็คือจะทำให้ชิกิงามิทุกตัวที่อยู่ในทีมเนี่ยสามารถที่จะใช้งาน passive ของฮันกันได้ครับ นั่นเท่ากับว่าชิกิงามิในทีมของเราที่สามารถฆ่าชิกิงามิศัตรูได้เนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายจำนวน1 damage ตรงเข้าสู่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้เลยทันที และจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตจำนวน1หน่วยให้แก่ผู้เล่นฝ่ายเราด้วยครับ การ์ดใบต่อมาเป็นการ์ด combat ระดับ SSR ที่มีชื่อว่า Leaf ครับ โดยหากเราทำการใช้งานการ์ดใบนี้นะครับจะสามารถฆ่าชิกิงามิศัตรูได้ไม่ว่าชิกิงามิศัตรูตัวนั้นจะมีพลังชีวิตเหลืออยู่เท่าไหร่ก็ตามครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับหากเราทำการฆ่าชิกิงามิได้ทั้งหมด 13 ตัวภายในเกมนี้ ไม่ว่าจะเป็นชิกิงามิตัวไหนในทีมฆ่าก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถที่จะใช้งานการ์ดใบนี้ได้อีกหนึ่งรูปแบบครับ นั่นก็คือหากเราทำการใช้งานการ์ด combat นี้ทำการโจมตีตรงเข้าสู่ผู้เล่นนะครับ ไม่ว่าผู้เล่นจะเหลือพลังชีวิตเท่าไหร่ เราจะกลายเป็นผู้ชนะทันทีครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Death Penalty โดยความสามารถของการ์ด spell ใบนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะเลือกฆ่าชิกิงามิศัตรูได้เลยทันที1ตัวโดยไม่มีเงื่อนไขครับ แล้วก็มาถึงการ์ดใบสุดท้ายนะครับเป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Condemn ครับ โดยความสามารถของการ์ดฟอร์มใบนี้นะครับก็คือจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มมากขึ้น1หน่วยต่อ1ชิกิงามิศัตรูที่ฆ่าไปไม่ว่าชิกิงามิตัวไหนในทีมของเราจะเป็นคนฆ่าเนี่ยก็จะนับให้ทั้งหมดครับ จะเห็นได้ว่าการ์ดแต่ละใบของฮันกันนั้นค่อนข้างที่จะใช้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าฮันกันเนี่ยก็จะโดดเด่นไปในเรื่องของการสร้างความเสียหายแก่ชิกิงามิศัตรูที่อยู่บน Standby Zone ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นชิกิงามิประเภท support หรือว่าประเภทโจมตีระยะไกล ซึ่งโดยปกติแล้วก็จะไม่ค่อยนำขึ้นมาบน Combat Zone ให้เราฆ่านะครับฮันกันเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการที่จะเข้าไปฆ่าชิกิงามิเหล่านั้นที่อยู่บน Standby Zone นั่นเองครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Onmyoji The Card Game ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับสำหรับตอนหน้าผมจะมาแนะนำชิกิงามิตัวไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับและวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
拙者の死者名簿を見なかったか。